สวัสดีครับพบกับต้อมรถมือสองสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมวันนี้จะพามาดู HONDA City หนึ่งจุดห้า S นะครับผมปีรถ สองพันสิบเจ็ด นะครับผมคันนี้นะครับราคาเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเพียง หกพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราจัดโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับผมผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พันเจ็ดร้อย บาท หนึ่ง ปีแรกนะครับผมมาชมด้านหน้ากันนะครับผมอ่าคันนี้ด้านหน้าก็จะเป็นไฟหน้าไฮโดรเจนนะครับผมอ่ากระจังหน้าโครเมียมนะครับผมด้านหน้าก็จะมีโลโก้ของตัว Honda นะครับมาชมด้านข้างต่อนะครับผมสวยใสไหลริ้วรอยนะครับผมล้อแม็กขอบ สิบห้านะครับผมแต่งสวยมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันนะครับผมทรงท้ายเดิมนะครับผมไฟท้ายตัว L นะครับจะมีโลโก้ของตัว City อยู่นะครับผมโลโก้ของ Honda นะครับผมที่สำคัญมีตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูด้านในรถครับ ภายในรถนะครับผมมาด้วยโทนสีดำนะครับผมพวงมาลัยนะครับผมเป็นพวงมาลัยสามารถเล่นเครื่องเสียงนะครับผมแล้วก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมฝั่งคนขับและผู้โดยสารนะครับผมเครื่องเสียงใช้งานปกตินะครับผมแอร์เย็นฉ่ำภายในสวยมากๆเลยระบบเกียร์ออโต้นะครับผมด้านข้างเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำเดิมโรงงานนะครับไปชมห้องเครื่องกันครับผมมาดูเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับผมเครื่องสวยเดิมนะครับผมสวยมากๆนะครับผมคานหน้าเดิมนะครับผมที่สำคัญตัวนี้จะมีระบบเบรก เอ บี เอส ซึ่งเป็นระบบเบรกช่วยเบรกนะครับผมสวยมากๆเลยนะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับรถ Honda City คันนี้นะครับผมผมเปิดราคาเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พันเจ็ดร้อย บาทงวดที่ สิบสาม ผ่อนเพียง หกพันเจ็ดร้อย บาทตลอดสัญญาเลยนะครับผมฟรีดาวฟรีทำสัญญาฟรีค่าจัดส่งสนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า หก ห้า แปด แปด ต้อมรถมือสองสมยงคาร์เซ็นเตอร์สวัสดีครับ